หืม เปลี่ยนเหลี่ยมเลย โอ้โห เวละ อือหือ อ่า อ๋อ ดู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  อ๋อ ดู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  โอ้ยอยู่แล้วเอ้ารุด ไซส์สวยด้วยอ่ะ ไซส์สวยด้วยอ่ะ มีครึ่งโลได้เมื่อกี้ ตายแล้วเอ้ยทำไมเบรกมึงอ่อนจัง วาดปุ๊บดังเฟียบเลยอ่ะ เบรกมันอ่อนไป ปรับไหม อ่าเอ้ย กัดเลย
ตาย
ขายแล้วเฮีย โอ้ สกิปไปพวกมันกัดเลย อืม กำลังจะกระตุก ไม่รู้ว่ามันกัดแล้วไง
หืม
ก็เปลี่ย
อืม มันจะกระตะกินเลย ตัวเล็กตัวเดียว หืม วิ่งตามนั่นไง
เอาละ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 
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว นี่ลุด
นี่เอาลุด
บอกแล้วยังจะกะกินอีก
น่าโดน โดนนะ กัดแล้วสายวิ่งละสายวิ่งละสายวิ่งละ สายวิ่งละสายวิ่งละ อยู่เอาลุดโอ้โห ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว อ่ะ ปล่อยนะครับ ไปแล้ว
นั่นไงตัวที่มันกัดผมอ่ะ
ประมาณนี้
อืม
อืม ป่ามันแตกซ่าเลย เดี๋ยวมันจะโดน โอ้โห วัดลอย <laughs> เสียงกัดดังจุ๊บเลยวัดลอย
ส่งงาน
มาแล้วแซ่บคูณสองแต้มที่สองครับ
นี่ครับแต้มที่สองครับเดินกดอัด
นี่ครับ แซ่บคูณสองนะครับ
นี่
โม โมเป็นทรงแมลงนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยตัวเล็กตัวน้อยใสมาเรียบ
นี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยสายเรียวครับ <laughs> ใช้เหยื่อใหญ่ไม่วัดไม่ค่อยติดนะครับเลยต้องมาใช้เหยื่อเล็กๆนะครับแซ่บคูณสองครับโดนนะครับ
เรียบร้อย
เปลี่ยนปุ๊บได้เรื่องเลยครับ
อ่า พักนิ่ง
ไปแล้ว
ร้อยแล้ว เนี่ยตัวนี้อ่ะเยอะ
อืม นี่โดนแล้ว
โดนมั้งยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้สักโต
แล้วตบตีเล่นๆเมื่อตอนเช้ากินอยู่
<laughs> ครับ
แล้ว
โอ้โห อันนี้มันหมานจริงเว้ย ปลาเล็กปลาน้อยนี่แม่งหมานจริง
เรียบร้อย
แซดเอ้ยครับกบยางเต็มปากเลยจุกปากเลยครับ
เต็มปากครับ ตัวเล็กตัวน้อยสอยหมด
กบยางแซดเอ้ย
ใส่เรียบใส่เรียบ
<laughs>
อ่า
ปลาแถวนี้แม่งไม่มีตัวเลย
โอ้โห
<laughs>
ขึ้นแล้วสามตัวโยกว่าไม่มี
มีที่ไหนล่ะมีกูก็ได้แล้วเลย
ฝีมือไม่ถึง
อืม วันนั้นกูยังได้ยังสี่ตัว อะไรอะโดนแล้วครับอือหือ อะไร
กันเลย
หลอกกูอะมึงอะ
เอาแทบไปไหมล่ะ
หืม ตีออกไหมล่ะ อืม โดนแล้วไง กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วไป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 แล้ว
ไอ้
โดน
ไอ้ผมมาแล้ว
<laughs> มาแล้ว
ใจดีด้วย
ไปดีด้วย <laughs> ตุ๊กเลย กัดตุ๊กเลย
อื
<laughs> เรียบร้อย
ม ในที่สุดก็มา
เรียบร้อย ชันน้อยเท็กซัสลิกครับ
ดู ดูแท็กเลยไม่ได้ครับ
อืม <laughs>
เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามไหนและใจหายยามนั้น เขาซื้อให้เรา เมื่อวันสงกรานต์ อีกไม่นาน เขานั้นไปซื้อให้อีกคน โบผูกผมเหมือนปมผูกใจ อยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจคน